ครับสวัสดีครับวันนี้มาดูวิธีการตอนกิ่ง องุ่นนะครับ กิ่งที่ผมตอนมาแล้วนะครับเริ่มแรกเลยนะครับเราก็เตรียมกิ่งนะครับที่เราจะเอานะครับโดยตัดแต่งใบ ที่ออกจากกิ่งนะครับ กิ่งนี้ที่เราเลือกแล้วนะฮะ อาจจะไม่ไอ้นั่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าวันนี้ถ่ายเอง นะครับ ตอนเอง จับมือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งถ่ายนะครับครับเราก็จะหั่นประมาณนี้นะครับห่างกันประมาณสักเซน2เซนนะครับ แกะ เฉือนเอาเปลือกออกนะครับ มือเดียวอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ เอาเปลือกออก แค่เอาเปลือกออกนะครับ ทำความสะอาดนิดนึงนะครับเอาขูดเอาเปลือกให้ออกให้หมดนะครับ ครับ ขุยมะพร้าวที่เราเตรียมนะครับสำหรับการตอนนะครับ โอเคนะครับผมก็เลือกเอากิ่ง ประมาณ 2-3 กิ่ง นะครับดินเราก็ปาดแบบประมาณแบบนี้นะครับ เฉือนถุง ประมาณนี้นะครับ ครับเมื่อตอนเสร็จนะครับก็จะได้ประมาณนี้ครับ ปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก30 วันหรือ40 วันรอดูไปเรื่อยๆนะครับว่ารากเขาออกรากดีอย่างนะครับเราค่อยตัดกิ่งไป ชำลงในถุงดำนะครับ นี่นะครับกิ่งที่ตัด ก็ประมาณนี้ครับเทคนิคง่ายๆครับสำหรับการตอนกิ่งองุ่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ